พอนาสติกายขอเชิญตานมาสิง มาสิงตัวการะ
เราและที่ที่เอ่ยว่าที่ที่นาตาดีก็เอ่ยว่าเชิญทานมาทิ้ง มาทิ้งตัวเกิ
แล้วตัวลูกน้อยแล้วจะก็เรียนอ่านและเรียนรัดพระเวท
ด
เวทพระคา ตา
เราและลูกน้อยเอ่ยว่าลูกน้อยนะลูกน้อยเรียนลาดก็เรียนนะคำตรัสคำตรัสประกา
กดกด จุดเทียน
ศ
ที่นั้นศัตรูก็อย่าได้มีมาแล้วก็ให้จงวินาศ
วินาศ
วิ วินาศนี่เตียนนี่ใส่
เราและศัตรูเอ่ยว่าศัตรูนะศัตรูมีมาว่าขอให้จงวินาศวินาศได
ที่นั้นที่ที่นั่นแหละจำเริญสุขสารบพระภัยไกลทุก
้
ไกลทุกไอเออไอ
เราและสีที่เอ่ยว่าที่ที่นาที่จำเริญสุขสารภัยทุกภัยทุกให้ อะไร
ลามีมาก็อย่าได้การได้แล้วสารบพระเจย
พระชัย
เจยเจยทิตี เบ
ลามาอย่าได้กาดได้ว่าโกสารบพระชัยพระชัยทิติ เบ
ละมือของการองปลาทิบนิ้วละยกขึ้นตั้งว่างกิวว่างกิวมิได้
เราและมือก็เอ่ยว่ามือก็ต้องพระทิพนิ้วยกขึ้นต่างว่างคิวว่างคิวไม่ได้
ละนะโมพุทโตตาเยแล้วลูกจะไว้ยกโย
ยกโย
แล้วโตปลาตรีงาน
ลาพุทโธ ตาเยลูกจะไว้ยกโย ว่ายกโยพระสี
และลูกจะไว้แก่ปลาตรีตรงและจิตใจจำนง
โย
อาตรงนิโร ปาน
เราและลูกไว้เอ่ยว่าลูกไว้นะลูกว่าชีตรงตาใจจำดง ว่าตรงนิโร พาน
คุณครูลอดตักอาจารย์กระทานแก่ได้รักรถ
สั่งสอน
รถข้าพเจ้า มา
เราและคุณครูเอ่ยว่าคุณครูน่าโลดถึงอาจารย์ตาที่ได้ตั้งตน